ล่าสุดเนี่ยบิลรายงานว่าเขามีความเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยน่าจะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับรูดิเกอร์ที่ สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทางเชลซีเนี่ยสัปดาห์นี้ที่จะเจอเลสเตอร์อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับจะมีคริสเตียนพูลิซิชเมสันเมาท์โรเมลูลูคาคูฟิตพร้อมลงเล่นในเกมกับเลสเตอร์อย่างแน่นอนนะครับออกมายืนยันว่าแมนยูยังคงมอบความไว้ใจกับโอเล่กูน่าโซชา
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในเรื่องราวของฟุตบอลหรือว่าข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ผมก็จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today ครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวเรื่องของสัญญาอันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจวันนี้มีมาฝากกันเยอะเลยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิม Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่าโปรโมชั่น Suzuki Deal D-Day จะหมดในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ใครสนใจไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับ แนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้จะได้ดื่มไปแล้วก็ดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ เหลืออีกแค่วัน สอง วันเท่านั้นเองนะครับ ฟุตบอล Premier League ก็จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง แล้วก็ทีนี้ยาวๆไปเลยครับ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบฟุตบอลทีมชาติเนี่ยนู้นนะกลับไปเจอทีมีนาคม เพราะฉะนั้นเต็มๆแน่นะฮะ สัปดาห์นี้นี่เชลซีเตะเร็วด้วย จะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันเสาร์นะครับ ก็ข่าวเชลซีวันนี้มีมาฝากกันพอสมควรเลยนะครับ เริ่มจากสื่ออย่างบิลครับ รายงานสถานการณ์ของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อขยับเข้าใกล้เดือนมกราคมเนี่ยนะครับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้หลายคนเนี่ยจะสามารถเจรจากับทีมใหม่ได้เลยทันทีนะฮะตามเรื่องของกฎบอสแมน ล่าสุดเนี่ยบิลรายงานว่าเขามีความเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยน่าจะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับรูดิเกอร์ที่ สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งสูงกว่าตัวเลขที่เชลซีเสนอให้นะครับ และถึงแม้ว่ารูดิเกอร์เนี่ยจะแสดงออกชัดเจนว่าต้องการอยู่กับเชลซีต่อไปนะฮะแต่ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เชลซียื่นมาให้เนี่ยมันเหมือนเป็นการรู้สึกว่ารูดิเกอร์เนี่ยโดนเชลซีเรียกว่าตบหน้าฉาดใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่ารูดิเกอร์อาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้จากการวิเคราะห์ของบิลสื่อใน เยอรมันนะครับก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะว่ารูดิเกอร์จะเลือกอยู่กับเชลซีต่อหรือเปล่านะครับแม่จริงเนี่ยอัดไปสักแสนแปดผมว่ารูดิเกอร์ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับขณะที่ โก ดอท คอม นะครับนิซ่าคินเซล่ารายงานว่าทางเชลซีเนี่ยสัปดาห์นี้ที่จะเจอเลสเตอร์อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับจะมีคริสเตียนพูลิซิชเมสันเมาท์โรเมลูลูคาคูฟิตพร้อมลงเล่นในเกมกับเลสเตอร์อย่างแน่นอนนะครับขณะที่สื่ออย่างสปอร์ตครับก็รายงานว่าฮาคิมซีเยคครับยังอยู่ในการจับตามองของทีมบาร์เซโลนาโดยทีมเจ้าบุญทุ่มรู้ดีครับว่าซีเยคเนี่ยเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับสภาพทางการเงินของพวกเขานะครับแล้วก็ ทางบาร์เซโลนาก็กำลังจะตัดสินใจเรื่องนี้โดยเร็วนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่สื่อ tier หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของฮาคิมซีเยคกับการย้ายทีมผมยังตีไว้ว่าเป็นเรื่องของการลือมากกว่าแต่ว่าซีเยคเนี่ยมกราคมเชื่อว่าอีกทีมหนึ่งจะกลับมาให้ความสนใจแน่ๆนั่นก็คือ เอ ซี มิลานนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ ซี มิลานก็เคยให้ความสนใจซีเยคในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันเนี่ย Daily Mail ครับรายงานเรื่องของนักเตะอย่างคอนอร์กาลาเกอร์ที่ฟอร์มดีมากๆนะฮะประเดิมให้กับทีมชาติอังกฤษไปแล้วด้วยล่าสุดมีรายงานว่าเชลซียืนยันอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่ตลาดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าจะไม่ใส่เงื่อนไขในการออปชั่นซื้อขาดเรื่องของสัญญายืมตัวคอนอร์กาลาเกอร์ซึ่งปัจจุบันก็เล่นกับคริสตัลพาเลซภายใต้การทำทีมของปาติกเวร่านะครับเนื่องจากเนี่ยทางเชลซีมองว่าคอนอร์กาลาเกอร์จะเป็นนักเตะในอนาคตของทีมในฤดูกาลหน้าแล้วก็จะถูกดันขึ้นชุดใหญ่ภายใต้การ คุมทัพของโทมัสทูเคิลนั่นแสดงเห็นว่ามันมีแนวโน้มนะครับว่าคอนอร์กาลาเกอร์จะได้กลับมาเล่นกับเชลซีในฤดูกาลหน้าเพราะถ้าสังเกตข่าวหรือว่าใครตามข่าว Blues Today ประจำจะเห็นว่ามีการวิเคราะห์นะครับว่าคอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยน่าจะได้กลับมาเล่นกับทางเชลซีนะครับก็ผมก็เชียร์นะเพราะว่าดูมุ่งมั่นตั้งใจเล่นแล้วก็ค่าเฉลี่ยฟอร์มการเล่นกำลังดีมากๆนะฮะสำหรับทางคอนอร์กาลาเกอร์นะครับขณะที่ Talk Sport ครับก็มีรายงานว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดมีโอกาสได้คุมทัพเลสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะครับหากเบรนแดน โรเจอร์ตกลงรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่ของโอเล่กุน่าโซชานะครับหลังจากก่อนหน้านี้นี่ปฏิเสธทางด้านของนอริชไปแล้วแล้วก็นอริชไปตั้งดีนสมิธนะครับก็มีแนวโน้มว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดอาจจะได้คุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ขณะที่ Sky Sport เนี่ยก็รายงานว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยไม่มีชื่อเป็นแคนดิเดตในการคุมทีมกลาสโกเรนเจอร์นะครับแทนที่ของเจอราร์ดแม้ว่า ทีมจากสกอตแลนด์เนี่ยกำลังหากุนซือคนใหม่มานะครับแต่ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดไม่มีชื่ออยู่ในนั้นคือสาเหตุที่ไม่มีเนี่ยผมลงรายละเอียดให้นิดนึงนะครับเพราะว่ากลาสโกเรนเจอร์เนี่ยจะไปตั้งโจนี่ฟานบองฮอสหรือไม่ก็เจเนโรกาตูโซเนื่องจากทั้งสองคนเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของกลาสโกเรนเจอร์นะครับซึ่งในกรณีของฟานบองฮอสเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแลมพาร์ดกับกลาสโกเรนเจอร์ก็คงจะเกิดขึ้นยากแล้วนะครับขณะที่ฟุตบอลลอนดอนครับ อดัมนิลสันเนี่ยรายงานว่าเอเวอร์ตันต้องการดึงตัวรอสบัคลีย์ครับอดีตกองกลางของพวกเขาเนี่ยกลับไปร่วมทีมอีกครั้งนะครับเขาบอกว่าราฟาเอล เบนิเตสต้องการดึงตัวรอสบัคลีย์แล้วก็ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านปอนด์นะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างเหมาะสมนะถ้าเชลซีปล่อยตัวด้วยราคาประมาณนี้จริงๆถ้าถ้าปล่อยรอสบัคลีย์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเก็บไว้ก่อนเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งนะครับเราปล่อยรอสบัคลีย์ออกไปมันอาจจะเป็นการผ่องถ่ายมิดฟิลด์ออกไปเพื่อไม่ให้มิดฟิลด์ตรงนั้นเนี่ยมันมีจำนวนที่มันเยอะปัจจุบันมีจอร์จินโญ่ลอฟตัสชีกโควาซิชกองเต้ไม่นับกิลมอร์คอนอร์กาลาเกอร์ที่กำลังจะกลับมาในซีซั่นหน้าการปล่อยลอสบัคลีย์ออกไปอาจจะเว้นช่องว่างให้กับออเรเลียงชัวเมนี่หรือเปล่าหรือว่าดีแคนไรซ์หรือเปล่าเนี่ยเวลาดูข่าวผมถึงพยายามบอกว่าให้มองทิศทางแนวโน้มของข่าวแบบนี้ไว้ว่ามันอาจจะส่ง Impact หรือว่าส่งผลต่อข่าวอื่นๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติปีหน้ามีข่าวว่าเชลซีปล่อยยืมกิลมอร์ออกนะครับหรือว่าพิจารณาที่จะขายนักเตะในตำแหน่งกองกลางออกนั่นแสดงว่าเรามีโอกาสที่จะได้นักเตะคนใหม่เข้ามาเหมือนอย่างที่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วถ้าใครจำมาได้นะครับที่ว่าเชลซีจะปล่อยเคิร์ซูมาทำไมถึงต้องปล่อยนั่นแหละคือเขาเล็งจะเอาชูสคุนเด้แต่กลายเป็นว่าคุนเด้ไม่มาก็เลยต้องใช้เทรเวอร์ชาโลบาขึ้นชุดใหญ่เพราะฉะนั้นทิศทางการขายผู้เล่นก็อาจจะส่งเสริมกับข่าวของการซื้อผู้เล่นเช่นกันนะครับหวังว่าอธิบายแล้วคงอาจจะเข้าใจเนาะมัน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 เหมือนเป็น demand supply นะครับตำแหน่งนั้นออกตำแหน่งนี้ก็ต้องเข้ามานะครับขณะที่มัตไทส์เดลิกที่หลายคนเชียร์อยากให้มาเชลซีเหลือเกินผมก็ชอบนะแกบูดุดันดีแล้วก็เป็นนักเตะ wonderkid คนหนึ่งนะครับมิโนไลโอล่าล่าสุดให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เชลซีให้ความสนใจมัตไทส์เดลิกนะครับเขาบอกว่าเดลิกเนี่ยจะอยู่กับยูเวนตุสหรือจะย้ายออกหรือเปล่าเนี่ยนะเขาบอกมันเป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันในเดือนพฤษภาคมนู่นเลยดีกว่าไหมครับนี่มันเพิ่งพฤศจิกายนเองไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับก็ยังกักๆอยู่นะสำหรับฟาบิทางด้านของมิโนไลโอล่านะครับอันนี้เป็นการเปิดเผยจากฟาบิซิโอโรมาโนนะครับก็ไม่ยากครับสไตล์มิโนไลโอล่าเงินถึงก็พร้อมที่จะเจรจาแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเงินกินเปล่านี่แกชอบมากๆนะสำหรับมิโนไลโอล่านะขณะที่เกป้าครับพูดถึงบทสัมภาษณ์แกสัมภาษณ์ให้กับเว็บไซต์ของเชลซีแหละกับโอกาสในการลงสนามที่น้อยลงนะเขาบอกว่ามันไม่ง่ายหรอกครับสำหรับคุณที่ไม่ได้ลงเล่นเพราะนักเตะทุกคนต้องการที่จะลงเล่นกันทั้งนั้นนะครับทางออกที่ดีที่สุดของเขาก็คือฝึกซ้อมให้ดีที่สุดในทุกวันแล้วก็มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับตอนนี้บรรยากาศในทีมเนี่ยมันดีมากๆแม้ทุกคนจะอยากลงเล่นแต่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของกุนซือด้วยนะครับแล้วก็ทุ่มเท ให้มากๆเข้าไว้ทำให้พร้อมเพื่อที่จะรอโอกาสที่จะมาถึงนะครับเนี่ยครับบทสัมภาษณ์แสดงให้เห็นหลายครั้งว่าทีมสปิริตค่อนข้างดีมากๆนะครับขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่า เพิ่มพูดเพิ่มเติมนะครับพูดเพิ่มเติมว่าผมคิดว่ามันสำคัญมากเลยเวลาที่คุณไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นคุณก็ต้องช่วยเหลือทีมไปตามหน้าที่ของคุณนะครับแล้วก็การได้รับการสนับสนุนจากทุกคนและจากผู้จัดการทีมมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆมันทำให้ผมพร้อมสู้ต่อและพร้อมช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่แม้ไม่ได้ลงเล่นมันทำให้ตัวเขามุ่งมั่นในการซ้อมและทำให้ผมมีทัศนคติที่ดีนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเกป้านะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจครับมีรายงานว่าดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมที่จะออกจากทีมอย่างถาวรโดยเร็วที่สุดนะครับหลังจากเป็นตัวสำรองและก็แทบไม่ได้ลงสนามเลยอันนี้เป็นการรายงานจาก Sky Sport นะครับขณะเดียวกันเพิ่มเติมเรื่องของเตียโกซิวาแต่มันเป็นข่าวมาจากเดอะซันนะครับผมก็เลยเอ่อไม่ได้ใส่ใจมากนะครับผมก็ย้ำนะฮะว่าใช้วิจารณญาณในการรับข่าวนะครับบางสื่อมีบอกว่าเตียโกซิวาเนี่ยอาจย้ายจากเชลซีนะครับหลังจากหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็กลับไปค้าแข่งกับทีมฟลูมิเนเซ่ในลีกบราซิลนะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าเอซีมิลานนะฮะแอตเลติโกมาดริดและก็เชลซีเนี่ยกำลังไล่ล่าตัวโมฮัมเหม็ดอาลีโชนะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จากทีมอองเช่นะครับอองเช่นี่ไม่ใช่หมูแผ่นนะฮะอันนั้นอองเท่นะแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าดานิเอลโอโมนะฮะกองกลางตัวรุกของอาร์เบไลป์ซิกนะครับแหมพูดแล้วผ้าขาวทุกทีนะดานิเอลโอโมอาจย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่ของบาร์เซโลนานี่เป็นสื่ออย่างเอลนาซิองนาวก็ฟังหูไว้หูเท่านั้นนะครับโดยนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเคยเป็นอดีต อะคาเดมี่ลาบาเซียของบาร์ซ่านี่แหละแต่ดูเหมือนว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะหันไปหาราฮิมเซอร์ลิงมากกว่านะครับขณะที่ทางแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะดึงตัวดานิเอลโอโม แล้วก็แมนยูกำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่อันนี้เป็นการเปิดเผยของฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับส่วนเอซีมิลานครับก็เตรียมที่จะพูดคุยกับบิโนไลโอล่าเอเย่นของอเลซิโอโยมันโยลี่นะครับหลังจากที่โรมันโยลี่เนี่ยกำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง ก็มิลานพร้อมที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่ขณะเดียวกันเรื่องของฟองเคซีเอที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเชียร์เชลซีเอามานะฮะเล่นมันเหลือเกินก็ ข่าวล่าสุดบอกว่ายังไม่ได้มีการอัปเดตเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของฟองเคซีเอดูทรงแล้วย้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายทีมจู่โจมนักเตะรายนี้แน่ทีมที่ให้ความสนใจมากที่สุดล่าสุดตอนนี้ก็คืออาร์เซนอลนะครับแล้วก็มิลานเนี่ยเขาจะประกาศการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสเตฟานโน เปียลี่นะครับใน เร็วๆนี้ซึ่งจะต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยข่าวดีของแฟนแมนยูนะครับเพราะว่าเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานสโมสรของแมนยูไนเต็ดเนี่ยออกมายืนยันว่าแมนยูยังคงมอบความไว้ใจกับโอเล่กูน่าโซชานำเรียกว่าความสำเร็จสู่ทีมแม้ว่าจะออกสตาร์ทซีซั่นได้ห่วยแตกก็ตามนะครับก็เขาบอกว่าในขณะนี้ผลประกอบการทางการเงินแสดงให้เห็นว่าความยืดหยุ่นของเรานะผ่านโควิด สิบเก้า เนี่ยสุดท้ายมันมันมีความสำเร็จนะผู้จัดการทีมผู้เล่นและทุกคนในสโมสรยังคงพยายามที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมดีมากๆดีจริงๆดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ต่อนะครับเชียร์ให้อยู่ต่อเลยไม่มีปัญหานะครับทันพอดีถ้างี้นะเกมที่จะเจอเชลซีในช่วงปลายเดือนนี้บอกเลยแฟนเราแฟนเชลซีนี่มีรอยยิ้มนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไฮไลท์จังหวะการเซฟของเอดูอาร์เมนดี้นะไหนๆก็เบรกทีมชาติช่วงก่อนที่จะเจอกับเลสเตอร์วันสองวันนี้ก็ไปดูลีลาของเมนดี้เซฟกันหน่อยว่าเหนียวหนึบแค่ไหนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู